นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะจ๊ะแม่หมอจะมาทำ random ค่ะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาคนนั้นของคุณอยากบอกอะไรคุณคะ เขาคนนั้นของคุณ <laughs> เขาคนนั้นของคุณอยากบอกอะไรคุณจ๊ะ อยากบอกนะ สิ่งที่เขาอยากบอกนะ แต่เขาจะบอกหรือไม่บอก ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ เขาบอกว่า ฉันอยากรู้เรื่องของเธอทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เป็นเธอ ฉันติดตามทุกช่องทางเลยนะ แบบอยากรู้เรื่องราวของเธอนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้ฉันรู้สึกเศร้าเหงาแล้วก็คิดถึงเธอมากๆนะคะ เพราะว่าอยู่ห่างไกลหรือต้องสร้างสัมพันธ์ระยะห่างไม่กล้า action ไม่กล้าบอกความรู้สึก แต่สิ่งที่ฉันอยากบอกมากที่สุดก็คือ ฉันอยากบอกว่าฉันรักเธอรักเธอ รักเธอเหลือเกินนะจ๊ะ แล้วก็อยากบอกว่า ฉันอยากให้เธอหันมาสนใจฉันบ้าง สนใจฉันหน่อย สนใจฉันบ้างได้ไหมนะจ๊ะ ฉันไม่เข้าใจเลย และฉันก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหาเธออย่างไงนะคะ ฉันกลัวที่จะสูญเสียเธอไปมากๆรู้ไหม ฉันอยากจะ action ฉันอยากจะบอกเธอเหลือเกินว่าฉันรักเธอ ฉันหลงไหลหลงไหล <laughs> ฉันหลงไหล <coughs> และหลงเสน่ห์เธอมากๆนะ เธอรู้หรือเปล่า นะจ๊ะ ฉันอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับเธอมาก ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบอยากเข้าหามากๆ อยากจีบ อยากอ้อยอยากออยอยาก flirt นะคะ แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดิวกันแล้ว อยากมาหาตัวเป็นๆ อยากได้แบบว่าไปมาหาสู่อย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ move on ไปแล้ว อยากที่จะกลับมาง้อขอคืนดีนะ และก็อยากจะบอกเธอว่านะ ฉันน่ะรักเธอคนเดียวนะ ในใจฉันน่ะมีแต่เพียงเธอคนเดียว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  ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเราอ่ะ ฉันรักในความที่เป็น ตัวตนของเธอนะ ไม่ว่าเธอจะเป็นอย่างไรนะ แต่ฉันคิดว่าเธอนะเก่งที่สุด เธอเป็นคนเก่งของฉัน เธอเป็นคนดีของฉัน เธอเป็นคนดีของฉัน เธอเป็นคนเก่งของฉัน เธอเป็นเปรียบเสมือน ผู้ที่มอบความอบอุ่น มอบความรักความสุขให้กับฉัน เธอเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเรา perfect มากๆแต่ฉันรู้สึกอึดอัด อึดอัดอะไรอ่ะ อึดอัดเพราะว่าจะต้อง action กับเธอในเรื่องของ ธุระปะปังภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจ ฉันจะต้องดีลกับเธอในเรื่องของ เขาเรียกอะไรการงานหรือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเธอได้เท่านั้น ฉันไม่กล้าล้ำเส้นเธอ แต่รู้ไหมว่าฉันก็หลงไหลเธอมากๆ เธอเป็นอะไรที่ทำให้ฉันหลงไหลมากๆ ฉันหลงไหลเธอ ฉันยิ่งเข้าไปส่องรูปของเธอ โปรไฟล์ของเธอหรือ โพสต์ story อะไรของเธอนะ ฉันยิ่งหลงรักเธอ ฉันชื่นชมเธอมากๆ เธอน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ รู้ไหมว่าเธออยู่ในใจฉันตลอดเวลา เธอมีพลังงานดึงดูดฉันมากๆ ดึงดูดให้ฉันไปหลงรักเธอนั่นเองนี่คือ นี่นะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ ถ้าเกิดว่า เขาไม่กล้าบอกอะล่ะนะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร มาดูสิ ถ้าเขาไม่กล้าบอกไม่กล้า action อะไร แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร นะ มาดูกัน ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะ ความสัมพันธ์ คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจของเขาอะนะคะ เขาคิดว่าเขาอะรักคุณข้างเดียวนะ เขาก็ไม่กล้า action หรอก คุณมีพลังงานดึงดูดเขามากๆ เขาหลงรักคุณมากๆ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ก็คือยังไม่บอกความรู้สึกต่อกันนั่นเอง ให้ความชัดเจนต่อกันไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็ยังแอบรักแอบชอบอยู่ต่อไป ไม่กล้าเข้าหาคุณนะคะ ถ้าเป็นผู้ที่ดีลกันแล้วก็คือยังเป็นคนในความลับ คือยังชัดเจนไม่ได้ ยังให้ สถานะอะไรยังไม่ได้นะ ถ้าผู้ที่ move on กันไปแล้วเขาก็แอบส่องคุณในทางโซเชียล นะ ต่างคนก็ต่างอยู่ต่อไปนะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง ยังไม่ได้ขยับเลเวลอะไรเลยนะ แต่ก็จะมีการแบบว่า คุณก็จะให้อภัยซึ่งกันและกัน ก็หมายถึงว่าก็ยังมี เขายังมีคุณ เขาก็ยังมีคุณอยู่ใน วงจรแห่งชีวิตคุณก็ยังมีเขาอยู่ นั่นเองนะคะแต่ ทั้งคุณและเขาจะพยายามประคอง เขาจะพยายามประคองความสัมพันธ์นี้ไว้นะ คุณรอได้เลย ความรักครั้งนี้นะคะ รอได้อย่างปลอดภัยนะ ปลอดภัยที่จะรอนะคะ ปลอดภัยที่จะรัก ก็คือรักกัน เขาก็รักคุณคนเดียวนะคะ ไม่ได้แปลเป <laughs> ก็ไม่ได้แปลเป็นอื่นอะไรนะคะ รักคุณคนเดียวขอให้มั่นใจได้ว่าเขารักคุณคนเดียว แค่ยังชัดเจนไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ เขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ อ๋อ ก็ฝากบอกไปแล้วเนาะ เอาก็จบกันแล้วกัน <laughs> ก็จบกันแล้วกัน เพราะว่าเขาอยากบอกอะไรคุณก็ ไปข้างต้นแล้วก็คือความสัมพันธ์ก็ยังเป็นแบบนี้ต่อไปนั่นเองนะคะ ก็จบไปในแรนดอมนี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี